เพียงเศษรัก ผู้เขียน มณีภัทรสร หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะตอนที่ 4 กลับมาเผชิญความจริง ตากลมโตที่เต็มไปด้วยน้ำตา มองเด็กน้อยตัวอ้วนกลมที่อยู่ตรงหน้าอย่างแสนรัก ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในท้องเธอได้ถึง2คน จมูกโด่งสวย หอมลงบนหน้าผากเล็กของคนพี่ฟอดใหญ่ แล้วหันมาจูบที่แก้มเนียนใสของคนน้องอีกฟอด น้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อรับลูกเข้าสู่อ้อมแขนพร้อมกันทั้งสองคนนี่คือลูกที่เธออุ้มท้องมา9 เดือนเต็ม เป็นของขวัญที่เธอได้มาจากอดีตสามี เธอไม่เคยคิดถึงพฤกษ์ เพราะไม่มีประโยชน์ พ่อกับแม่บอกว่าพฤกษ์ยังตามหาเธอ เขาคงอยากได้ลูก เธอไม่เคยปิดบังเรื่องลูกกับเขา เขามีสิทธิ์ดูแลในฐานะพ่อ ที่เธอมาที่นี่ก็เพื่อจะทำใจ และอยากใช้ชีวิตอย่างสงบ ตอนนั้นเธอคิดอะไรไม่ออก และกังวลไปสารพัดเมื่อเวลาผ่านไป นฤมลก็หาคำตอบสำหรับเรื่องนี้ได้ นิสัยของพฤกษ์เป็นอย่างไรเธอรู้ดีที่สุด ถ้าไปขัดใจเขาไม่เพียงแค่เธอที่เดือดร้อน ครอบครัวก็ได้รับผลไปด้วย เรื่องของเธอกับเขา มันกลายเป็นอดีตไปแล้ว เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ น้ำตาก็ไหลลงมา แต่งงานกันมา3 ปี ก็ต้องมีหวั่นไหวไปกับเขา แต่พฤกษ์ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาไม่เคยต้องการเธอเลยจนกระทั่งเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ทำให้นฤมลหลุดออกจากภวังค์ความคิด คนที่เดินเข้ามาก็คือคนที่ดูแลเธอมาโดยตลอด นอกจากแม่บ้านแล้ว เธอก็ได้เขาช่วยเหลืออีกแรง ศิวัตรเป็นรุ่นพี่ เธอรู้จักกับเขามาตั้งแต่เรียนเมื่อหลายปีก่อน เขาทำงานอยู่ที่นี่ เมื่อรู้ปัญหาของเธอ เขาจึงมาดูแลและช่วยเหลือเธอทุกอย่าง ยินดีด้วยครับพาย ศิวัตรแสดงความยินดีกับเธอแล้วเดินมาหยุดอยู่ตรงข้างเตียง ขอบคุณค่ะพี่วัด ชื่ออะไรบ้างครับ พี่จะได้เรียกถูก ว่าไงครับคุณเก่ง อย่างงอแงกับแม่พายนะครับ ท้ายประโยคศิวัตรทักทายเจ้าตัวเล็กในอ้อมแขนของเธอ ผู้ชายชื่อต้นไผ่ค่ะ ส่วนผู้หญิงชื่อน้องใบหลิว หมอบอกว่าคนนี้เป็นพี่ค่ะ เธอพูดพร้อมกับส่งคนที่เธอเรียกว่าพี่ต้นไผ่ให้เขา ลูกแฝดของเธอเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ต้นไผ่กับใบหลิวคือชื่อที่เธอตั้งให้ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง ไผ่ต่อให้ต้องเจอพายุที่โหมกระหน่ำก็สามารถลู่ลมให้พ้นจากอันตรายได้ ต้นหลิวก็เช่นกัน ต่อให้ลมพายุจะหนักหนาสักแค่ไหน ไม้สองชิ้นนี้ก็ไหวเอ็นไปตามแรงลม วันข้างหน้าต่อให้ลูกต้องเจอปัญหาหรืออุปสรรค ลูกก็จะต้องเอาตัวรอดให้เหมือนต้นไผ่กับใบหลิวที่เธออยากให้เป็น ชื่อน่ารักมากเลยครับ สวัสดีครับน้องต้นไผ่ สวัสดีครับน้องใบหลิว ลุงชื่อศิวัตรนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก คำแนะนำตัวของศิวัตรทำให้นฤมลยิ้มตาม เธอรู้ว่าศิวัตรคิดอย่างไรกับเธอ แต่เธอไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใคร ขอให้ชีวิตที่เหลืออยู่กับลูกและงานแค่นี้ก็พอ 3 ปีผ่านไป เย้ ได้กลับมาเจอคุณตาคุณยายแล้ว ทันทีที่ลงจากรถ ต้นไผ่กับใบหลิวก็กระโดดด้วยความดีใจ ที่ได้มาบ้านตากับยาย นฤมลพาลูกกลับมาเมืองไทย พอถึงเวลาที่ลูกต้องเรียนหนังสือแล้ว แต่เธอก็ต้องกลับมาดูแลงานที่บริษัท ยินดีต้อนรับกลับมาบ้านเรานะลูก ตุลภพกับราวัณกอดลูกและหลานด้วยความคิดถึง กลับมาอยู่บ้านเรานะลูก ต้นไผ่ใบหลิว ต้นไผ่คิดถึงคุณตาคุณยายครับ ใบหลิวก็คิดถึงค่ะ สองแฝดกอดเอวตากับยายแน่น ตุลภพและราวัณต่างยิ้มอย่างมีความสุข นฤมลก็เช่นกัน ต่อไปนี้ชีวิตเธอกับลูกคงมีแต่ความสุขที่สุด เข้าบ้านกันเถอะลูก ไปเลยเด็กๆ ยายมีขนมไว้รอพวกหนูเยอะแยะเลย ไปกินขนมกันดีกว่า เย้ คุณยายใจดี คู่แฝดกระโดดด้วยความดีใจแล้วจูงมือยายเดินเข้าไปในบ้าน ขวัญมานะลูก กลับมาอยู่บ้านเราแล้วนะ ตุลภพลูบลงที่ศีรษะลูกอย่างแสนรัก คิดถึงคุณพ่อที่สุดเลยค่ะ นฤมลกอดเอวพ่อแล้วซบลงกับอกของท่าน พ่อขอโทษนะลูก เมื่อมีโอกาส ตุลภพก็พูดคำนี้ออกมา ขอโทษทำไมกันล่ะคะ พายมีความสุขกับพ่อ ลูกคือชีวิตของพาย พายดีใจที่มีพวกเขาค่ะ พ่อดีใจนะที่เห็นพายเข้มแข็ง มันจบแล้วล่ะค่ะพ่อ พายเริ่มต้นชีวิตใหม่ ช่วยคุณพ่อทำงานเพื่อครอบครัวของเราจะดีกว่า พายเองก็ต้องกราบขอโทษนะคะที่ตัดช่องน้อยหนีไปอยู่ต่างประเทศคนเดียว แล้วทิ้งปัญหาไว้ให้คุณพ่อ อย่าคิดแบบนั้นสิลูก พายทำดีที่สุดแล้ว ดีแล้วที่พฤกษ์ทำแบบนั้นจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกันอีก พ่อคะ เรื่องต้นไผ่กับใบหลิว พายคงไม่ปิดบังเขาหรอกค่ะ ถ้าเขามา พายก็มีคำตอบและทางเลือกให้กับเขา เขาเองก็ควรจะดูแลลูกตามสิทธิความเป็นพ่อ พ่อเข้าใจพายใช่ไหมคะ พ่อรู้ลูกที่พายทำแบบนี้เพราะไม่อยากมีปัญหากับเขา นิสัยพฤกษ์เป็นยังไงพ่อก็รู้ ขอบคุณนะคะพ่อ เข้าบ้านกันเถอะ พักให้หายเหนื่อย พาลูกๆเที่ยวแล้วค่อยคิดเรื่องงานกัน พายพร้อมทำงานพรุ่งนี้เลยค่ะ หยุดมานานแล้ว คันมือไปหมดแล้วค่ะ เอางั้นเหรอ แม่จะบ่นพ่อหรือเปล่า คงไม่หรอกค่ะ คุณแม่น่าจะยุ่ง สองพ่อลูกหัวเราะกันอย่างมีความสุข เมื่อเห็นคุณลาวัลย์วุ่นวายอยู่กับคู่แฝด แม่คงไม่มีเวลามาบ่นพ่อเรื่องงาน เพราะมีงานที่ใหญ่กว่าให้แม่ทำ เสียงหัวเราะอย่างมีความสุข กลับมาอีกครั้ง เมื่อนฤมลพาลูกกลับมาอยู่บ้าน ถ้าเธอหนีก็ต้องหนีไปตลอดชีวิต กลับมาเผชิญความจริง บางทีพฤกษ์อาจจะไม่ต้องการลูกแล้วก็ได้ ผู้หญิงของเขาก็มากมาย เขาคงไม่มีเวลาคิดถึงลูกหรอก ยิ่งเป็นลูกที่เกิดจากผู้หญิงที่เขาไม่ต้องการ คงไม่มีความหมายกับเขา ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง มือหนากำแก้วเหล้าในมือจนเส้นเลือดปูดโปน ตาคู่คมยังจับจ้องอยู่ที่หน้าจอมือถือ ภาพที่คนของเขาส่งมาชัดเจนที่สุด นฤมลพาลูกกลับมาแล้ว เด็กสองคนนั้นคือสายเลือดของเขาที่นฤมลพรากไปจากอก เขาจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี จะเล่นงานแค่ตัวแม่หรือจะเอาให้พังทั้งครอบครัว เขามีหุ้นในเดอะคอมพิวเทีย 50% ธุรกิจของเขามากมาย เดอะคอมพิวเทียก็แค่โครงการเล็กๆที่ไม่ได้สร้างกำไรอะไร ก็ไม่มีอะไรให้เสียหาย ลูกเขาไม่ทิ้ง แต่คนอื่นเขาไม่เอา โดยเฉพาะคนที่โกหกหลอกลวง ทำให้เขาทรมานมาหลายปี ก็ต้องได้รับผลตอบแทนอย่างสาสม ตาคู่คมยังจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของอดีตภรรยา สวยแต่ไร้รสชาติ ไม่ได้เรื่อง